<laughs> ออกไปไหนมาแล้วมาตุ้ม <laughs> โอ้ยบางคลิปมันก็ลงมาถ่ายได้บางคลิปมันก็ลงมาไม่ได้บางทีโอ้ได้ยินเสียงเครื่องมาหรือเครื่องเรือมาเนาะโอ้ลงไม่ได้ก็แล้วแต่โอกาส แต่เห็นอยู่
ม่วงหมดแล้วม่วงหมดแล้ว
<laughs> เห็นอยู่นะเห็นเห็นวิ่งอยู่แหละ <laughs> น่ารักที่สุดเรือตรงท้ายนะคะปอกิตนะเจริญทรัพย์ ขอบคุณมิตรภาพแห่งสายน้ำนะคะต้องเรียกแบบนี้เนาะมิตรภาพแห่งสายน้ำไม่เคยคุยกันจริงจังแต่ก็คุยกันโบกไม้โบกมือทักทายนี่ก็เป็น มิตรภาพที่ดีต่อกันนะคะ